อ้อเนี่ยเขาดูแลแม่ผมมานานแล้วคืออาการเขาเนี่ย
ค่ะ
ไม่ค่อยดีหรอก คือเดี๋ยวก็แย่เดี๋ยวก็ ดีสลับกันไปแต่แย่มากกว่าดี
อืม
แล้วโดยเนี่ยเขาก็กลัว <laughs> ให้กินจะเป็นไรเปล่าคนแก่
อืม
ก็มาให้ผมกิน ผมกินก่อน ผมกินซองแรกผมก็รู้แล้วว่ามันดี มันดีตั้งแต่ซองแรกจริงๆหรือถ้าคน คน คนปกติอาจจะไม่รู้สึกมากใช่ไหม แต่คนป่วยนี่จะรู้สึกมากเลย คนที่ป่วยเนี่ย แม่ผมเนี่ย ไม่ใช่ซองแรกนะ ครึ่งซองแรก ผมก็ ดุยเขาก็พูดว่า ลองให้แม่กินดีไหมอะไรเงี้ย ผมก็ วันนั้นผมก็เลย เอาครึ่งซองก่อนวะ ครึ่งซองเองนะ ขาเขาบวมเนี่ย แล้วเป็นแผล เป็นแผลแบบเป่งเลยนะไอ้ไอ้แขนขาเนี่ย
ใหญ่ใหญ่กว่าข้างนี้
น่องน่องใหญ่ แล้วมัน
อืม
แทบปริ
อืม
น่องแทบปริ ครึ่งซองนะไม่ใช่ซอง <laughs> ให้ฟังว่าครึ่งซองก่อน จะได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ย มันสร้างกุศลขนาดไหน
อืม
วันรุ่งขึ้นเนี่ยอ๋อเขาบอกเอ้ยมันแห้งแล้วนะแผล
อื
หนึ่งแผลแห้งไอ้ขามันยุบนะ
ม โอ้โห
อ๋อ แม้มัน มันยุบก็ต้องไม่ครึ่งซองแล้วดิ
อืม
<laughs> ใช่ไหม
อืมค่ะ
เต็มเลยคราวนี้ เราต้องการเช็คแล้วเช็คอย่างรวดเร็ว เต็มซองเลย นี่คือแม่
บวมแบบดุยเต่งเลยอ่ะ เนี่ยเต่งจะแบบต้องแตกอ่ะ
ค่ะ
ค่ะแตกเลยอ่ะ
อ๋อนี่แผลแห้งเลยนี่จากวันนั้นวันนั้นดุยมานวดอยู่
ค่ะแห้งเลย มันเต่งแล้วมันแบบว่า
อืม
บวมแบบเหมือนจะปริอ่ะ
หนังมันบาง
ค่ะ
หนังบางแล้วก็แตกเลยน้ำเหลืองไหลออกมาเลยอ่ะ
อ๋อ แล้วล
ก็
กินไปเยอะไหมคะ ถึง ถึงกลายเป็นแห้งแบบนี้
กินกี่วันอ่ะ
ที่เอามาก็ยังได้กินนะพี่เป๊กเพิ่งจะให้สองสามวันเนาะ
อ่า
ประมาณนั้นอ่ะ
เดี๋ยวนิดนึง
อืม
ตอนเนี้ย
เนี่ยเนี่ยยุบเยอะนี่บวมเต่งเลยอ่ะ
ไอ้ที่เขย่า
ตอนแรกบวมประมาณไหนคะพี่
มากเลยนะ
เยอะ
พี่ พี่ออน
เต่งกว่านี้อีกอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็มาละเอียด
คือแบบหนักอึ่งเลยอ่ะ
แล้วพอ
หนักอึงเลย
ค่ะ
ติดแล้วก็เอาน้ำเติมใส่
แล้ว หนังเข้ามาแล้วก็เตะน้ำเหลืองก็แตกออกมาอย่างเงี้ย
ล้างล้างง่ายขึ้น
อืม นี่แผลแห้งเลย
ไม่แห้งแล้วแห้งแล้วเนี่ยแห้งเลย
บอกโอ้ ดีใจ
ไปกินข้าวนี่เหลืองเหลืองไหลหยดย้อยเลยเนี่ย
เราก็มีบุญไงเวลาแย่มันก็
ค่ะ
มีอะไรมา แล้วแม่ผมเนี่ย เป็นอัลไซเมอร์
ค่ะ
รักษา แบบอย่างดีเลยนะ ใช้ระบบ ล่าสุดแบบต้องซื้อพลาสเตอร์มาแปะเขากินยาแล้วเขามีอาการแพ้ยายาพวกนี้แหละ ยาสมองไอ้พวกอัลไซเมอร์พวกยาพวกนี้จะ มีอาการคลื่นไส้วิงเวียนสูง
ค่ะ
กินแล้วไม่สบายอ่ะไอ้ยาบ้าเนี่ยพวกนี้ยาพวกนี้มันจะรุนแรงมากรักษายังไงแม่งก็ไม่ไม่ work อ่ะ
อืม
ก็ไม่เห็นมันดีขึ้นเลยจะแปะเปิดแปะจนไม่รู้หมดไปกี่กล่องแล้ว ทุกครั้งเนี่ยก็ ไม่ได้เว้นนะนะทุกวันแปะตามสูตรมีคู่มือการแปะ ต้อง
แต่ตอนตอนตอนนี้ดีขึ้นแม่จำได้เหรอ
ตอนนี้เริ่มจำได้
เหรอ
จำได้อย่างนิด
เขาบอก เขาจะกลับบ้านเขาบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่นี่
ผิด
อ่าบ้านอยู่บ้านนี้
เออเขาชี้ถูกด้วยนะ
ผิดผิดไปเลยผิด
อืม
ผิดจำแล้วก็ได้เมื่อคืนฝนตกแล้วก็ลงมาดู คุยรู้เรื่อง
อืม
คุยไม่ถึงก็รู้เรื่องมากแต่มันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อน <laughs> มันไม่เหมือนแล้วไง
อืม อืม
เพราะนั้นเราว่ามันทะลุไป แก้โรคอย่างนี้เนี่ยโรคซึ่ง ยาปัจจุบันซึ่งดีที่สุดเรายังเอาไม่อยู่เลย
อืม
ไอ้นี่เอาอยู่